ถ้าคุณต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณจะทำยังไง
กับรูปแบบการต่อราคาที่ไม่เหมือนใคร
กูจะบ้า เอาปีมาใส่ปาก
ขอสาม
ยอมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร
ตามข้างตายแทนน้ำหอมด้วยอ่ะ
คุณจะได้เจอกับรูปแบบการต่อราคาที่ทำให้คุณได้ของที่ถูกและดีที่สุด
พบกับพวกเราได้นะคะทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงและบ่าย 2 โมงเย็นค่ะ
ทาง S Channel ครับ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยแกมัดทำไมเนี่ย
ก็เป็นพิธีกรก็ต้องโดนมัดก่อนสิมาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดีที่เราตกลงไว้เรามัดแค่พรีเซนเตอร์ เรา เอ้ย ยังไงเนี่ย